เอาละฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้กับ อ่าตอบคำถาม Q and A ฉลอง สี่ร้อย Subscribe ว้าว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  เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราไป เริ่มที่คำถามแรกกันเลยดีกว่า ไอแมนแก่ไหมครับ อายุเท่าไหร่แล้ว เท่า โอ้โห ดูมันพูด อายุ สิบสามจะสิบสี่แล้ว ก็ไม่ได้แก่ ไอ้ พี ซี แก่กว่าอีก เออ ทุกคนจำไว้นะ ไอ้บล็อกช้อยแก่ที่สุดในแก๊งนะทุกคน จำไว้ซะบล็อกช้อยแก่ที่สุดในแก๊ง ไอแมนมีสาวไหมสาวแบบไหนแบบที่แอบชอบ หรือแบบที่เป็นแฟน หรือแบบยังไง สนุกหรือเปล่า สนุกฮะสนุกก็หนุกดีมั้ง ไม่รู้ใครจะเป็นรู้อะโท อยู่ดีก็ถามสนุกหรือเปล่า ไม่รู้ว่าสนุกอะไรเลย ขอ setting โอ บี เอส หน่อยครับ ถ้าไม่มีก็ขอ Streamlabs โอ บี เอส อ่ะ ขึ้นหน้าจอให้ เอ้ยรู้จักใครในแก๊งข้าวข้ามันไก่คนแรก แล้วคนสุดท้าย คนในแก๊งข้าวมันไก่คนแรกเหรอ ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว ไอ้บูมไง คนสุดท้ายก็ บล็อกชอย
อย่างนี้นี่เอง
Q and A เมื่อไหร่จูปิครับจะเปิดครับ อยากให้ทำคลิป Murder อ่า ถ้าตอนที่ผมอ่านนะ ตอนเนี้ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ สอง ชอบใครทำ YouTube ในจูปิครับบ้าง อ่า มี สาม รอคลิป เบสวอลสี่แคตเตอร์หยุดนะครับ กดไลค์ให้แล้ว อ๋อ เบสวอลสี่แคตเตอร์เหรอ สี่แคตเตอร์แบบไหนนะ แบบ แบบ สิบ สิบหกคนแต่แบ่งเป็นสี่ทีม สี่ทีม สี่คน คนละเกาะเหรอ หรือว่าแบบสี่แคตเตอร์แบบแค่เล่นด้วยกันสี่คนมาแบบเป็นตี้กันแล้วก็เล่นน่ะ เล่นยังไงให้ไก่เหมือนไอแมนครับ โอ้โห ก็ต้องเล่น อ่า ถ้าจะเล่นให้ไก่เหมือนไอแมนก็ต้อง เล่นให้ เก่งกว่าทาราหมานะครับ เพราะว่าทาราหมา กักกว่า สูงกี่เซนครับ ตอนนี้นะ หนึ่งร้อยหกสิบหก วันที่ สิบเจ็ด เดือนสอง สองห้าหกสี่ เวลาบ่ายสามห้าสิบห้านาที ห้าสิบหก นาทีแล้วด้วย Request เลิกด่าเกม Roblox อะโธ่ แล้วมันจะทำไมหรอเกมเลโก้อะโธ่ ผมชื่ออะไร ไอ้แก่วันพุธไง กันนุปั๊มซับใหม่ แฮชแท็ก imanzaza วงเล็บพี่ต่อ สองพัน วงเล็บปิด ก็ผมไม่ขอบอกนะครับ เพราะเดี๋ยวมีดราม่าอีก คำถามต่อไปนะครับ เมื่อไหร่เอ็กเล็บจะเลิกเล่นมาโคบลาบลาบลาบายอไม่อยากเล่นเองก็ ก็เรื่องของมัน เดี๋ยวให้เราถามอะไรถามว่า ถามอะไรดีวะ เออไม่มี ไม่รู้จะให้มันถามอะไร ตัวต่อไปนะครับดอนกี้ยี่สิบสี่ถามมาว่าคนไทยเปล่าครับ ก็คนไทยสิ เมื่อไหร่จะนอน ไป นอน